ครับทุกคนครับวันนี้เราก็ได้ไปตลาดแล้วก็ได้ซื้อของมาอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นกล่องสุ่ม 20 บาทกับ 10 บาทร้านเดียวกัน เราจะมาสุ่ม 10 บาทก่อนเลยนะคะ ดูว่าของข้างในมันจะเป็นอะไร ดูเลย ชาอะไรทั้งสิ้นไม่ได้เตรียมนะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวผมนี่เลยนะทุกคน โอ้โห สิ่งที่ได้แบบ โอ้โห แบงกาโม อันแรกผ่านไป แบงกาโม เรือ อันที่สองก็เลยใหญ่กว่าเดิมนะฮะ 20 บาทด้วย แกะก่อน โอเคนั้นเดี๋ยวผมก็จะเปิดเลยครับ 20 บาท มีแค่นี้เหรอ อู้คงคือเป็นอย่างนี้ นี่ไง เป็นหัวยูนิคอร์นก็ถึงก็คุมแล้วก็ได้ขนมอะไรก็ไม่รู้มันหนึ่งอัน ไม่ใช่ไม่ได้จ่าย ไม่มีแล้ว โอ้ว่างเปล่า โอ้ไม่มีจริง ก็ถึงว่าก็ไม่เกลือมากแต่เว้นอันนี้แหละ ก็10 เต็ม 8นั่นแหละ